สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมอัลติสรถบ้านแท้แน่นอนนะครับ คันนี้สภาพสวยมือเดียวป้ายแดงปี 2011 นะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบถูกต้องนะครับ สีสวยเงางามเงาฉ่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ 179,000 บาทนะครับ คันนี้เป็น CNG โรงงานนะครับ น้ำมันเบนซินบวก CNG นะครับ ประหยัดสุดๆ แน่นอน รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยชนผ่อน 3,600 โดยประมาณนะครับ คันนี้เครดิตดีออกรถ0บาท เหลือเงินกลับบ้าน 40,000 ก็ยังได้เลยนะครับ ใครที่สนใจอยากได้รถประหยัดเน้นใช้งานทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆนะครับ ก็ลองชมพิจารณาคันนี้นะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ รถสวยไม่เคยชนนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนี่เลยครับ อัลติสรถบ้านแท้อะไหล่เยอะดูแลง่าย ซ่อมบำรุงดูแลสบาย และที่สำคัญประหยัดมากๆนะครับ เติม CNG โรงงานแบบนี้เลยครับ นี่เลยครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่ผ้ากำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ถ้าใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นเบาะผ้านะครับ สมัยนี้ก็ฝุ่นไม่ต้องกลัวครับ ดูดฝุ่นปื๊ดๆก็หายแล้วครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ หรือใครไม่ชอบก็ไปหุ้มหนังก็ได้นะครับ สเต็ปนี้ก็ลองชมและพิจารณานะครับ 179,000 บาทนะครับ รถสวยรถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ เน้นประหยัดเน้นทนทานเน้นใช้งานอำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวนะครับ ยิ่งใครอยู่ในเมืองนะครับ สบายๆเลยครับ CNG ก็เหมือนที่แท็กซี่เขาใช้นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับ ดูแลมาดีมากๆ ที่สำคัญก็ไม่เคยชนนะครับ ถูกใจพิจารณาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ น้ำมันบวก CNG นะครับ เป็นแก๊ส CNG หรือที่เราเรียกกันแก๊ส NGV นั่นแหละครับ ก็ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงปี 2011 นะครับ รถสวยได้เดิมครับ เดิมไม่เคยชนนะครับ การันตีว่าไม่เคยชนนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ สนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ มาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับ เจรจาต่อรองกันได้เลยครับ คันนี้รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ พอจะเป็นตัวเลือกกับสมาชิกได้ก็มาชมได้ครับ มาเช็คดูก่อนนะครับ รถพร้อมเอกสารครบ ทนทานดูแลง่าย ใช้กันได้ยาวๆ ถึงแม้ตอนนี้นะครับ หลายๆ คนอาจจะกำลังรอรถไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าใครเน้นใช้งานเน้นประหยัดไม่ต้องไปผ่อนแพง ก็มาผ่อนชิวๆดูครับ สบายๆนะครับ แบบนี้นะครับ เน้นประหยัดสบายๆ ไม่ต้องถึงรถไฟฟ้าก็ประหยัดได้นะครับ ก็เป็นตัวเลือกนะครับ ใครชอบแบบไหน ใครพร้อมแบบไหน จัดได้เลยครับ ที่สำคัญอัลติสนี่แหละครับ ทนอะไหล่เยอะดูแลง่าย ใช้สบายแน่นอนนะครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ พิจารณามาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ผ่อน 3,600 นะครับ ผ่อนโดยประมาณนะครับ ก็เน้นใช้งานนะครับ เรื่องความทนทานเป็นที่รู้กันทนอยู่แล้วครับ ใช้งานยาวๆ